สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่มีรหัสสมาชิกของจอห์นคอยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามครับ หลายๆคนที่มีรหัสสมาชิกมา แล้วถามผมว่าแล้วคะแนนที่เราซื้อไปเนี่ยที่มันได้คะแนนสะสมเนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง จะแลกของอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นจะถึงขั้นนั้นครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้ว่าการเช็คคะแนนของตัวเองเนี่ยเช็คยังไง ให้เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ระบุรหัสสมาชิกของตัวเองเข้ามานะครับ แล้วก็คลิกค้นหาเพื่อให้เจอคำว่า PV PV คือคะแนนสะสมครับ เพราะว่าทุกๆสินค้าของจอห์นคอยจะมีคะแนนสะสม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าสินค้าที่เราใช้อยู่เนี่ยคือหนึ่งในสินค้าของธุรกิจจอห์นคอย ซึ่งธุรกิจจอห์นคอยมันคือธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งครับ มันไม่ใช่ธุรกิจบัตรเครดิตที่เราสามารถที่จะเอาคะแนนสะสมไปแลกได้ของโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันคือบัตรเครดิต ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าเขาเห็นเราเป็นลูกค้า แต่จอห์นคอยครับ เรามองเห็นผู้ที่มีรหัสสมาชิกเป็นคู่ค้า คู่ค้าครับ ไม่ใช่ลูกค้า คู่ค้าที่จะทำให้เรามีอาชีพเพิ่ม เรามีรายได้เพิ่ม ไม่ใช่แค่ได้แลกของแถมอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วคอนเซปต์ของจอห์นคอยที่บอกว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ มันคือเรื่องจริงครับ คะแนนของเราสะสมเพื่อปันผลตามแผนการตลาดของจอห์นคอย อย่างที่ผมบอกไปครับว่าสินค้าของจอห์นคอยที่มีมากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเนี่ย สินค้าทุกชิ้นของจอห์นคอยจะมีคะแนนสะสมตามแผนการตลาดของจอห์นคอยครับ นี่ครับ ลองสังเกตดูนะครับ ราคาแล้วก็ PV คำว่า PV ก็คือคะแนนสะสมนั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วถามว่าคะแนนนี้จะเอาไว้ทำอะไร ถ้าพูดง่ายๆคือได้เป็นรายได้คืนกลับครับแต่ได้รายได้คืนกลับมันจะมากจะน้อยอย่างไร มันอยู่ที่ว่าเราคิดว่าเราเป็นอะไรในธุรกิจนี้ เรากำลังทำธุรกิจนี้ในรูปแบบไหน ถ้าเกิดเราเป็นผู้บริโภค อ่ะ ผู้บริโภค สิ่งสำคัญมากที่สุดของผู้บริโภคคืออะไรครับ ก็คือสินค้าที่ดีมีคุณภาพใช่ไหมครับ เรื่องค่าตอบแทน เรื่องเงินคืนกลับ มันก็จะเป็นผลพลอยได้ไป ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้ อันนี้คือหลักประเด็นของผู้บริโภค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วอยู่ในธุรกิจนี้ในรูปแบบของผู้บริโภค การมีรายได้คืนกลับ นั่นคือผลพลอยได้ มันอาจจะมากจะน้อยแล้วแต่การบริโภคของเพื่อน แต่ถามว่าได้ไหม มีโอกาสได้ แต่ก็คงจะจะไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้บริโภคไง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะมีรายได้คืนกลับที่เพิ่มมากขึ้น เราต้องขยับตัวเองครับ จากผู้บริโภคเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการขาย เรียนรู้ในเรื่องของการแนะนำบอกต่อให้กับผู้คน หรือบอกเล่าให้กับผู้คนว่าสินค้าของจอห์นคอยดียังไงบ้าง เราก็อาจจะมีรายได้คืนกลับจากกำไรจากการขาย และถ้าเกิดว่าเราพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกก็คือเป็นคู่ค้า เริ่มมีทีมงาน เริ่มมีเครือข่ายผู้บริโภค เริ่มสร้างองค์กรของตัวเอง เราก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เพราะทุกๆผลงานหรือทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมด อันนี้คือรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย ถ้าเราบริโภคอย่างเดียว มันก็แน่นอนละครับ ว่าเราอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วแต่เลยครับ เป็นผลพลอยได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราเริ่มมาเป็นคู่ค้า อันนี้เราได้แน่นอน และได้ในเพดานที่ไม่จำกัดด้วยซ้ำไป ซึ่งการทำงานแบบนี้มันเกิดจากการแนะนำบอกต่อให้กับคนที่เรารู้จักว่าสินค้าของจอห์นคอยดียังไงสินค้าของจอห์นคอยมันเลิศยังไง นอกจากคะแนน PV แล้วยังมีคะแนน อี พี อันนี้เอาไว้แลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง คล้ายๆกับฝาเครื่องดื่มชูกำลังเคยเห็นไหมครับ หนึ่งฝาแลกซื้ออันนี้อันนั้นในราคาพิเศษอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเขาเรียกว่าคะแนน อี พี คะแนน อี พี เนี่ยทุกๆหนึ่งบาทก็จะได้คะแนนหนึ่ง อี พี และจะแลกอะไรได้บ้าง มันอยู่ที่โปรโมชั่นแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่จอห์นคอยเขาจะจัดออกมาให้ว่าคะแนน อี พี เนี่ยมันสามารถแลกสินค้าอะไรได้บ้าง แล้วใช้คะแนนกี่คะแนนในการแลกซื้อสินค้าในราคาพิเศษนะครับ เห็นไหม เขาก็จะออกมาครับว่า อ่ะ อันนี้ใช้คะแนน สองร้อยเก้าสิบเก้า อี พี นะครับ แลกซื้อสินค้าตัวนี้ได้ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท จากในราคาปกติอาจจะ สามร้อย อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามในช่วงแต่ละช่วงนะฮะ ซึ่งโปรโมชั่นเหล่านี้ก็มีเอาไว้เพื่อเพื่อนสมาชิกเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆอาจจะซื้อในราคาโปร แล้วก็เอาไปขายในราคาขายปลีกก็ได้ครับผม ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพื่อนๆซื้อไป สองแถมหนึ่งเงี้ย แล้วเพื่อนๆเอาไปขาย สามชิ้นอย่างเงี้ย มัน มันก็ได้อยู่แล้วครับผม แล้วแต่เพื่อนๆจะสรรหาวิธีการจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้คืนกลับให้กับเพื่อนๆ อันนี้ได้หมดครับ สำหรับใครที่สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะฮะ เราก็จะมีรหัสสมาชิกของตัวเอง ซึ่งในเว็บ coin dot co dot th เพื่อนๆสามารถที่จะเช็ครหัสของตัวเองได้นะครับว่าเป็นสีอะไร ถ้าเป็นสีเขียวก็แสดงว่าเพื่อนๆเป็น member ครับ member คือได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกเท่านั้น แล้วก็สะสมคะแนนของตัวเองได้เท่านั้น ก็คือสิทธิพิเศษได้เท่านี้ ใครที่ยังเป็นสีเขียวอยู่ แล้วถามว่าทำไมถึงยังไม่มีรายได้คืนกลับ อ่ะก็คุณเป็น member ไง คุณเป็นสมาชิกไง คุณอยู่ในฐานะของสมาชิก สมาชิกคือได้ซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิก ได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ อ่ะแค่นี้ก็จบแล้ว นี่คือตามวัตถุประสงค์ของเราเลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้รายได้คืนกลับ เราต้องเป็นคู่ค้าครับ ซึ่งการเป็นคู่ค้ากับจอห์นคอยเนี่ย หลังจากที่เป็นรหัสสมาชิกที่เป็นสี member อยู่แล้วเนี่ย เราต้องสะสมคะแนนจากการบริโภคของตัวเอง ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนก็จะได้เป็น Gold Distributor หรือหุ้นส่วนระดับทอง ณ วันนี้เพื่อนๆเป็น Gold Distributor แล้วหรือยัง เป็นสีทองแล้วหรือยัง ถ้ายัง นั่นแหละคือเหตุผลครับว่าทำไมเพื่อนๆยังถึงถึงยังไม่มีรายได้คืนกลับ เพราะว่าเพื่อนๆยังไม่เป็นหุ้นส่วนระดับทองไง มันยังสร้างรายได้คืนกลับไม่ได้คนที่จะสร้างรายได้คืนกลับได้จะต้องเป็นรหัสที่เป็นสีทองเท่านั้น เรามีรหัสสมาชิกเป็น member แล้วก็มีสิทธิ์ในการซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกตามวัตถุประสงค์ของผู้บริโภคเลย สำหรับใครที่ สะสมคะแนนนะครับจนครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแล้วทีนี้แหละเราก็จะเข้าสู่เรื่องของเงินปันผลตามแผนการตลาดของ Join Coin ซึ่งมีอยู่ สอง แผนการตลาดด้วยกัน ที่จะทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้ หก ช่องทาง สาม ผลประโยชน์ด้วยกัน ทั้งกำไรจากการค้าปลีก ยี่สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แผนรายเดือนกินลึกลงไป สามสิบ ชั้น แผนรายวันมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจกินลึกลงไปทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ขึ้นตำแหน่งนะครับ เรายังมีเงินรายเดือนนะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของ Join Coin โบนัสรายสามเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสรายปี หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป็น จี ดี แล้วนะฮะ ถ้าเราเป็น จี ดี แล้วอันที่หนึ่งคือถ้าเกิดว่าเรามีการบริโภคในเดือนนั้นๆลงแผนรายเดือนนะฮะเกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนเราก็จะได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่เกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน ถ้าเกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน ก็ได้รับเงินคืนกลับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนส่วนที่เกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนที่เกินมาด้วย แล้วก็ส่วนส่งเสริมการขายครับ ถ้าเกิดเรามีการบริโภค แปดร้อยห้าสิบ คะแนนติดต่อกัน สาม เดือน เรามีโอกาสสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่งส่งเสริมการขายของ Join Coin ที่คำนวณจากคะแนนทั่วโลกของ Join Coin ในรอบเดือนนั้นๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราเริ่มมีทีมงาน เราเริ่มมีองค์กร เราเริ่มเริ่มมีเครือข่ายผู้บริโภค ทีเนี้ยเราก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากการบริโภคของผู้คนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ทุกๆ สองเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรก กินลึกลงไปเลยครับ สามสิบ ชั้น แต่นั่นคือน้ำจิ้ม สิ่งที่เป็นไคลแม็กซ์ที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ที่เด่นชัดเลยนั่นก็คือแผนรายวันครับ แผนรายวันเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเป็น จี ดี แล้วสะสมคะแนนฝั่งซ้ายให้ครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวาให้ครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน เมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน บาทหนึ่งวันนะครับ ในหนึ่งวันนะนะ มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ แล้ว สามพันสี่ร้อย คะแนนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคะแนนจากตัวเราคนเดียวนะครับ อันนี้คือการกินลึกทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถ้าเกิดเราเขามีการบริโภคสินค้าปุ๊บ คะแนนจะสะสมเข้าสู่ตัวเขา และคะแนนนั้นจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับตัวเราด้วยครับทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในชั้นที่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้านก็เถอะ ขอเพียงแค่เขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา คะแนนทุกๆคะแนนจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราทั้งหมดเลย ถ้าฝั่งซ้ายสะสมรวมกันแล้วครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน เมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ทันที รับ หนึ่งพัน บาทไปเลย คำถามคือเพื่อนๆจับจับคู่จ่ายแบบนี้หรือยัง ถ้ายังก็อ่าโอเค ก็ยังไม่มีรายได้คืนกลับประมาณนี้ฮะการที่เรามีรายได้คืนกลับนะ ถ้าสมมุติเราซื้อคนเดียว มันอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย โห ไม่คุ้มเลย ใช่ครับ ก็เรามีวัตถุประสงค์เพื่อซื้อสินค้าที่ดีมีคุณภาพไม่ใช่เหรอ ถ้าซื้ออย่างเดียวแสดงว่าเราตั้งตัวเองเป็นลูกค้า ลูกค้าคืออยากได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูก แล้วก็มีคุณภาพในราคาที่สมราคา เขาอยากได้แค่นี้นี่ ถ้าเราซื้ออย่างเดียวนะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า เอ้ย เราอยากจะเป็นนักขายด้วย เอา แล้วก็เอาสินค้าไปจำหน่ายต่อ เอาสินค้าไปวางขายต่อ เอาสินค้าไปแนะนำบอกต่อ เอาสินค้าไปเปิดใจลูกค้าเพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคขึ้นมา แล้วสะสมคะแนนครับ สะสมฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ก็จับคู่จ่ายได้เลย แล้วกินลึกลงไปแบบนี้ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยิ่งเรามีทีมงานเยอะ ยิ่งเรามีเครือข่ายผู้บริโภคเยอะ เราก็จะมีโอกาสสร้างได้ที่เพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ผมแนะนำใน A กับใน B ใน A กับใน B มีการบริโภคสินค้า ฝั่งซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย ฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย ผมก็จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน ใน A กับใน B ครับ เขาก็เรียนรู้จากผมว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันมีรายได้เว้ยเขาก็เอาความรู้ที่ผมมอบให้เขาเนี่ยไปแนะนำบอกต่อกขคงครับใน A กับใน B ครับซ้ายมาหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วยก็รับ หนึ่งพัน ส่วนตัวผมครับเมื่อฝั่งซ้ายผมมาสองหน่วยฝั่งขวาผมมาสองหน่วยผมได้รับไปด้วยครับ สองพัน บาท เนี่ยครับลงไปแบบเนี้ยกขคงเขาก็แนะนำบอกต่อครับกขคงครับซ้ายหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วยรับ หนึ่งพัน A กับ B ครับซ้ายสองหน่วยขวาสองหน่วยรับ สองพัน และตัวผมครับซ้ายสี่หน่วยขวาสี่หน่วยผมรับไปกับเขาด้วยครับ สี่พัน แล้วลงไปไหลลงไปไหลลงไปแบบนี้ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับการสะสมถ้าเกิดเรามีการบริโภคคนเดียว การที่จะสะสมให้ครบซ้ายและขวา สามพันสี่ร้อย คะแนนเนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเกิดเรามีหลายๆคนร่วมกันกินร่วมกันใช้ในสินค้าที่เขาจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพียงแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อก็สามารถที่จะเปลี่ยนกิจวัตรให้กลายมาเป็นกิจการได้ อันนี้นะครับผมที่จะทำให้เรามีรายได้จากคะแนนนะครับคะแนนตอนนี้ของเพื่อนเป็นแบบไหน ถ้า สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรก อันนั้นนะเพื่อสร้างคุณสมบัติให้ตัวเองเป็น จี ดี แล้วเมื่อเป็น จี ดี แล้วทีนี้เราจะเข้าสู่เรื่องของแผนการตลาด ทีนี้หลังจากที่เป็น จี ดี แล้วเราก็จะไม่ต้องมาดูกันละครับว่าฝั่งซ้ายเราได้คะแนนเท่าไหร่แล้ว ฝั่งขวาได้คะแนนเท่าไหร่แล้ว ถ้าครบ สามพันสี่ร้อย ซ้ายขวาเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน แต่ถ้าเกิดเราซื้อคนเดียวเรากินคนเดียวมันก็ได้แต่อาจจะใช้เวลาแล้วก็ได้ก็คือไม่ได้มากเป็นผลพลอยได้สำหรับใครที่มีทีมงานเราเริ่มมีนักขายเราเริ่มมีเครือข่ายผู้บริโภคเราเริ่มมีองค์กรของเราการที่จับคู่จ่ายไม่ยากเลยครับเพราะทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดไงมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ยครับผมคือผลลัพธ์ที่ผมทำได้แล้วก็ช่วยให้ทีมงานเนี่ยมีรายได้คืนกลับด้วยทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆตั้งตัวเองในธุรกิจนี้เป็นใคร เป็นผู้บริโภคเป็นนักขายเป็นคู่ค้าแล้วแต่เพื่อนๆครับและจอห์นคอยยังบอกว่าหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะมีรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึงสิบห้ารหัสสมาชิกด้วยกันทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆจะทำยังไงสำหรับตัวผมเองนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีการบริโภคมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วคะแนนมันล้นสมมติอ่ามันครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนในรหัสแรกแล้วเนี่ยผมก็จะเพิ่มศูนย์ธุรกิจให้เพื่อนๆทันทีเพื่อไปสะสมในรหัสที่สองสะสมในรหัสที่สามผมดูให้อยู่แล้วของเพื่อนๆที่ซื้อจากผมเนี่ยผมดูให้อยู่แล้วส่วนเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีทีมงานใหม่เพื่อนๆเริ่มมีคู่ค้าเอาเข้ามาได้ครับมาร่วมทำงานมาร่วมวางแผนกันนี่แหละคือแนวทางของการทำธุรกิจแบบธุรกิจเครือข่ายไงอันนี้เพื่อนๆพอเข้าใจเนาะว่าคะแนนที่เพื่อนๆได้ไปเพื่อนๆจะเอาไว้ทำอะไรอันที่หนึ่งคือสร้างคุณสมบัติของตัวเองจาก member ให้กลายมาเป็น Gold Distributor เพื่อเข้าสู่แผนการตลาด อันที่สองคือสะสมครับ สะสมฝั่งซ้ายสะสมฝั่งขวา ผมสะสมให้อยู่แล้ว ใครที่คะแนนเกินปุ๊บ ล้นปุ๊บ ผมเปิดศูนย์ธุรกิจใหม่ให้เลยครับ เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะมีรหัสของตัวเองได้สูงสุดถึง สิบห้า รหัสสมาชิกด้วยกัน พอเป็น จี ดี ปุ๊บ ผมก็จะเปิดศูนย์ธุรกิจใหม่ แล้วก็สะสมคะแนนของตัวเองครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสะสมคะแนนของตัวเองได้เลย ให้เป็น จี ดี แบบเนี้ย เป็น จี ดี ไหลลงมาไหลลงมาแบบเนี้ย ผมทำให้อยู่แล้ว แล้วลองสังเกตดูนะครับ ขณะว่าปิด จี ดี ของตัวเองเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีรายได้คืนกลับเลย เห็นไหม หนึ่งพัน บาท สี่พัน บาท หมื่นสองพัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่า โอ้โห กว่าจะได้ขนาดนี้ ฉันจะต้องกินต้องใช้เท่าไหร่ ย้อนกลับคำถามเดิมครับ เพื่อนๆเป็นอะไรในธุรกิจนี้ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้บริโภคแน่นอนครับ เรื่องรายได้คือผลพลอยได้เรื่องหลักของผู้บริโภคคือได้ซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกในราคาที่สมราคาและมีคุณภาพ อันนี้เรื่องหลักผลพลอยได้ก็คือเงินคืนกลับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น อยากจะให้ความสำคัญกับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อนๆก็ต้องทำธุรกิจขยับตัวเองครับ จากผู้บริโภคเป็นนักขาย จากผู้นักขายเป็นคู่ค้า และจากคู่ค้าก็กลายเป็นนักธุรกิจ และเพื่อนๆก็จะมีรายได้ที่แบบเพิ่มมากขึ้น แบบทวีคูณแบบมหาศาล โดยที่ไม่มีเพดานครับ เพราะว่าจอห์นคอยบอกว่า หนึ่ง วันเนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ คือจับคู่จ่ายได้วันละ สิบห้า คู่ เพื่อนๆก็พัฒนาตัวเองดิ ให้มันสามารถที่จับคู่จ่ายได้ สิบห้า คู่ ถ้าทำคนเดียวไม่ไหว แต่ถ้าเกิดทำหลายๆคนเนี่ยมันมีโอกาสถูกต้องไหมครับ อันนี้คือหลักการของธุรกิจเครือข่ายครับ เรื่องของโปรโมชั่นการท่องเที่ยวเพื่อนๆก็มีโอกาสนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะมีการบริโภคสะสมคะแนนสะสมรายได้ หรือว่าสะสมยอดการสั่งซื้อในแต่ละโปรโมชั่นอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะมีโอกาสไปเที่ยวฟรีกับจอห์นคอยครับกินหรูอยู่สบายกับจอห์นคอยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะฮะรหัสสมาชิกนี้ของเพื่อนสามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วย เพื่อนๆไม่ใช่ว่าแค่ทำเพื่อมีรายได้แบบรายได้เสริมรายได้เพิ่มทั่วๆไปนะฮะเพื่อนๆสามารถที่จะส่งต่อเป็นมรดกตกทอดให้ได้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีรายได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อย่างเช่นผมอ่ะผมมีรายได้อย่างเงี้ยมีรายได้สมมติมีวันหมื่นห้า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 แต่ถ้าเกิดผมเกิดไม่ทำแล้วผมเลิกผมไม่ทำผมสามารถที่จะส่งต่อสิทธิ์รับ หมื่นห้าพัน เนี่ยให้ลูกผมเพื่อไปรับต่อได้เลย ลูกผมก็เข้ามาสวมสิทธิ์แทนผมรับ หมื่นห้าพัน ต่อได้เลย ไม่หมดไม่หดหายไปนะครับ แม้ผมจะตายจากลูกหลานผมก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับรายได้จากจอห์นคอยอย่างไม่รู้จบตราบใดที่ทีมงานของเราลูกค้าของเราเครือข่ายผู้บริโภคของเรายังคงมีการบริโภคอยู่รายได้ก็ยังคงไหลมาเทมาเรื่อยๆ และเมื่อกี้ที่ผมย้อนกลับไปครับสินค้าจอห์นคอยมีทั้ง สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเพื่อนๆคิดว่าสมาชิกเราอ่ะมันจะไม่มีใครใช้อะไรเลยเหรอไม่มีทางอยู่แล้วเขาอ่ะใช้เพราะอะไรเพราะเขาก็สะสมคะแนนของเขาแต่การสะสมคะแนนของเขามันคือการสะสมคะแนนให้กับเราด้วยมัน win-win ทั้งคู่ครับเขามีรายได้เรามีรายได้เขาประสบความสำเร็จเราประสบความสำเร็จนี่แหละคือรูปแบบของการใช้แผนการตลาดและคะแนนที่ได้จากการบริโภคของเพื่อนเพื่อให้ได้ประโยชน์คืนกลับสู่เพื่อนเองต่อคำถามที่ว่าคะแนนที่เพื่อนๆซื้อไปเอาไปใช้ทำอะไร นี่แหละคือคำตอบครับ ถ้าเกิดว่าใครยังมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุยกันแบบตัวต่อตัวกันดีกว่า และเพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ไม่แน่ครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นโอกาสที่จะสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นกับธุรกิจนี้ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย ใครที่สนใจที่จะเอาสิ่งนี้ไปสร้างโอกาสในการหาเงินเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ก็ติดต่อผมได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ